สวัสดีค่ะ ต้มยำทำครัวมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำซุปเห็ดกระด้างกันค่ะ สำหรับวัตถุดิบมีดังนี้นะคะ เห็ดกระด้างที่เราเอาไปต้มแล้วเอามาสับกันนะคะ จากนั้นก็มีปลาทูทอดนะคะ ต้นหอมผักชี หัวหอม ผักใบเลื่อย น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ น้ำปลา ผงชูรส พริกป่น เราจะเริ่มต้นจากแกะปลาทูแล้วเอามาตำค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ตำให้เนื้อปลาทูของเราฟูเลยนะคะ ถ้าเจอก้างก็ให้เอาออกนะคะ ตำไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วใส่หัวหอมลงไปค่ะ เป็นหอมไทยนะคะ ที่เราสไลด์บางๆแล้วเราก็มาตำค่ะ หลังจากนั้นเราใส่เห็ดกระด้างค่ะ เห็ดกระด้างนี้เราก็จะไปทำการต้มก่อนๆนะคะ แล้วเราก็จะมาสับนะคะ สับให้ละเอียดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตำค่ะ ตำให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ ต่อด้วยพริกป่นค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตำให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่ผักชีต้นหอมค่ะ ใส่ผักใบเลื่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ซุปเห็ดกระด้างแล้วนะคะ ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับซุปเห็ดกระด้างของเรา ซุปเห็ดกระด้างพร้อมตั้งโต๊ะแล้วค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ